มันจะรีบไปไหนวะ รอด้วยเนี่ย โอ้โอ้อยู่แล้ว ฝุ่นไอ้ฝุ่นไปด้วยกัน มันเป็นฝุ่น ฝุ่น
ก็ฝุ่นไงพี่
ก็ขี่คู่กันดิ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เรารถเข้าไปไม่ได้ ล้อมลวด วัวพี่
เจ็บตีน บอกว่าอย่าพาเดินไกล
มันไกลตรงไหนนี่พี่
ตอนนี้แค่ไหนก็ไกลหมดอะ
<laughs>
หมอบอกว่าอย่าเดินเยอะอย่ายืนนานมึงฝ่าฝืนทุกอย่างเลยเนี่ยแล้วจะข้ามยังไงเนี่ย
ข้ามไหน
ข้ามอ๋อเดินข้ามได้อยู่ใช่ไหมอ๋อมีบันได
ก็นั่นไง
มากับเจ้าถิ่นปลอดภัยสุด มาคนเดียวก็เป็นหมายวิ่ง แต่ไอ้สายที่ใส่ไข่เมื่อกี้คือก็ตกได้ใช่ไหม
ได้แต่มันไม่มีปลา
อ้าว ไม่มีปลาแล้วไปใส่ไข่ทำหาอะไรวะ
เขามาใส่ตะข่ายเอาไปหมดไงพี่
ก็ใส่ไข่ไอ้ปลาช่อนมันก็มุดหมดแหละปลาช่อนไม่โง่มั้ง อันนี้มีไฟไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้วกูโดนจึ๊กนะ
แต่ก็ระวังไว้ก่อน ทุกทีเขาเอาไฟมาตั้งตรงนี้
ไม่ใครอยู่นั่น
ใช่ไหม
มีคนอยู่ไหม
ไม่มีหรอกมั้ง เขาจะมา
อันนี้เป็นสระใครสระลุงเหรอ
ช่วงใช่เมื่อเช้าผมก็มากินข้าวตรงนี้แหละ
สระลุงนะไม่ใช่ว่าคนมาแล้วมึงวิ่งก่อนแล้ว
โอ้
กูวิ่งไม่ได้นะกูมอบอย่างเดียว
พี่ก็ว่าผมเกินผมไม่พาพี่ไปจากคนอื่นหรอก ยกเว้นผมจะไปคนเดียวไง
อ๋อวิ่งสะดวกใช่ไหม
โอ้ผมลืมโอ้ ลืมเอาจิกุงมา ผมจะเอาจิกุงมาพี่ตีรอก่อนเลย
เอาจิกุง นี่ทิ้งกูแล้วหนึ่งแล้วจิกุงอยู่ไหน
เฮ้ย <laughs> อยู่ใต้รถ
อ๋อโอเคนึกว่าจะกลับไปบ้าน
เออพี่ผมฝากด้วยสองอัน
สุดยอด เอาจิกุงตกเลยเหรอ น่าสนใจ อย่างนี้ฝึกเดินหนอนได้ละ มาอันนี้นะ โอ้ยสวย สวยอยู่นะ กระเห่าอะไรนักหนาวะ อย่างนี้กบกระโดดก่อนเลยเอ้ยกบยางก่อนเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่พี่เอากบมาให้2ตัวเว้ย
ฮะ
เอากบยางมาให้2ตัว
ยีดผมมีกบยางใช้สักที
แล้วอย่าเอาไปขาย
โอ้ แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้กบยาง
เอาไม่เอา
แต่เอา
อ่ะ
ผมครับ
ครับผมแล้วที่กุ้งนี่คือไปขุดมาเหรอ
ไม่ผมไปเก็บมาผมจะเอามาล่อปลาวันนี้แหละ
แล้วไปขุดกับไปเก็บมามันคนละอย่างกันเหรอวะ
ขุดเอาตัวยาก แต่ถ้าเก็บตอนกลางคืนอ่ะเอาง่าย
สระไม่ลึกใช่ไหม
พี่รู้ไหมสามไม้กัด หนึ่งไม้ที่ได้ตัวเดียวอ่ะ
ไม่แล้วเราตียังไงเราหย่อนเอาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
มันกัดตอนเราหย่อนเนี่ยนะ
ใช่ตอนผมย่อนน่ะไม่ก็กระตุกเนี่ยให้มันมีชีวิตอยู่อ่ะ
เออก็รู้หมายถึงมันก็อยู่บนผิวน้ำใช่ไหม
ใช่พี่
จิกกุ่งมาวันนี้ศึกเหยื่อปลอมกับเหยื่อเป็นมา
ผมตายแล้วนะเหยื่อผมอะ
เอ้า มันก็ใส่กบยางเลย
พี่เดินไปตรงนั้นพี่ลองตีตรงนี้เนี่ยพี่ตีล้อข้างดิ
ก็ตีล้อข้างมึงเดินไปอย่างนั้นมันจะอยู่ไหมล่ะเนี่ยขึ้นต้นไม้แล้วเห็นไหมน่ะ กบกูเก่ง
เอ้าผมไม่ขึ้นนะ
<laughs> ไปเลาะข้างนู้นเนี่ยมึงเดินไปตรงนี้หายหมดละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีในป่าแล้วให้มันออกมาหา ปลาอื่นกินหรือเปล่าปลาดุกกินหรือเปล่าจิกุ่งอ่ะ
ปลาหมอกินพี่
อ้าว
เมื่อเช้าผมได้ปลาหมอตัวเดียว3ไม้ แต่เสียบ3ตัว
จะมาตกปลาช่อน พามาหาปลาหมอซะแล้ว
ไม่ ก็พี่ตีอ่ะปอน แล้วทีผมก็ได้ปลาช่อนนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวให้มันไล่ก่อนให้มันไล่ก่อน มึงก็งับให้มันโดนหน่อยดิวะ
กลับไปเลย ตัวก็ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ตรงไหนเนี่ย
ผมว่าใหญ่นะ
งับแม่งไม่โดน อย่างนี้ค่อยสนุกหน่อยเหี้ยฟูอีก เหยื่อยางต้องห้ามระแวงเว้ย ถ้าเราเผลอวัดนะไม่ได้แดกอ่ะ อย่างน้อยก็รู้แล้วว่ามีตัว แต่กูตีฟู่ไปไหนเนี่ย นี่ลากในป่าออกมาเลย เอ้ยไม่โดนวะโดนละโดนละ
พี่ส่งนานจัง
เออ มันไม่โดนไง เราต้องส่งให้มันนั่นมั่นใจไว้ว่ามันกัดแล้วมันจะเขมือบ ไม่ใช่ว่ามันงับแล้วมันหายเราจะวัดเลยไม่ตุมันจะไม่อยู่อย่างนั้นอ่ะ สวยสวยใหม่ใช้ได้เลย แต่เบ็ดกูเนี่ยใช้ไม่ได้ ตีฟู่ตีฟู่อยู่เนี่ย โน่นกัดอะไรวะ กัดยอดไม้
พี่น้ำเนี่ยน้ำเยอะ
สวยอย่างเงี้ย มาคนเดียวกูจะโดนด่าไหมเนี่ย แล้วปิดเทอมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังพี่
อ้าววันนี้โดดเหรอ
ไม่ อันนี้อะไรนะ เขาปิดทำไมไม่รู้
ไม่รู้ด้วย เอ๊ะมันฟู่ดีจังวะ
สงสัยอยากได้ใหม่
เออก็จะเก็บตังค์ซื้อใหม่แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วจะไปทำห้องครัวก่อน
เอาไปทำปลาเหรอพี่
เออเอาห้องครัวก่อนไง ไม่งั้นถ้าได้ปลาแม่งไม่มีห้องไว้ทำปลาไง สวนลมซะด้วย
เอาปูนมาลง
เอาปูนมาลงไหน
ตรงเนี้ยไม่ได้เดินสะดวก
เฮ้ยมีอาการนะมีอาการ ปูนเก่าเหรอ
แป๊บผมใช้สมาธิแป๊บ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคใครจะแตกก่อนกันมา
ผมจะใช้กระดี่ดีกว่าวะ
โอ้ ทำไมอย่างนั้นเล่า
เอากระดี่มาเผื่อ
เอ๊ะเอาดิกระดี่ก็กระดี่มา พี่จะหัดเดินหนอนช่วงนี้พี่หัดเดินหนอนอยู่
แล้วพี่หัดสไลด์หนอนยัง
อันนั้นไม่ต้องหัดเว้ย
<laughs> อุ้ย
เนี่ยมันน่ากินมากเลยเนาะ
ปลาโคตรเยอะพี่ตกไม่ได้
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ มันมีหรือเปล่ามันอาจจะมีแค่ตัวเดียวที่ไล่พี่เมื่อกี้ก็ได้
เชื่อไหมคนที่เขามาใส่ตะข่ายแถวเนี้ยไม่เคยได้ปลาช่อนสักคน
อ้าว
จริงผมพูดจริงเลย
และที่มันไล่พี่เมื่อกี้ล่ะ
ปลาฉลามมั้ง
ฉลามเหรอ ฉลามน้ำจืดก็มาว่ะ เอาลองดู เฮ้ยแต่ใหม่อย่างนี้น่าโดนหนอนจริงๆนะแต่วัวมันลงไปถึงไหนอะ
เท่าที่พี่เห็นนั่นแหละ
แค่ประมาณสัก2 เมตรจากขอบใช่ไหม
ประมาณนั้น มันน่าจะไม่ลงไปลึกกันนะ
มันอยู่ในป่าเราก็ต้องเรียกมันออกมาเว้ย
ต้มในป่าก็มีนะพี่แต่มันจับไม่โดน
ก็ดีอะเนี่ย
ใช่ไงพี่ผมก็บอกแล้วนะผมตกกระดี
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งตีเพิ่งตีหู ตีอย่างนี้ก็ติดจะสิครับ เฮ้ยตรงนี้มีว่ะออกไปแล้วออกไปแล้วหนึ่ง ออกไปแล้วหนึ่ง กูต้องอยู่ตรงนี้ตีแล้วว่ะ เรียบร้อย
ร้อยครับ ไม่โดน
เออ คายหาเอ้ย
เฮ้ยพี่ค่อยๆหมุนมาดิ จับในป่าก็มีนะ
ขึ้นยังไง
ถ้ามันติดปลาก็ค่อยขึ้นมาหน่อยนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาสิ ปลาเป็นตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเหยื่อก่อน
เอ้าพี่บอกให้แม่ผมเอากระสังมา
นี่เจ้าบ้านได้ละ1 แต้ม
ชิวๆครับ
มันเกี่ยวปากหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่ได้หันไปดูไปซื้อตลาดมาหรือเปล่า
โอ้ ใครจะไปไว
กระดีฮะกระดี กบยางสู้ต่อไปเอาหนีวงสวิง
เดี๋ยว
หนีวงสวิง
ไม่ผมไม่รู้ว่าผมจะปลดยังไง
เอา
พี่ไม่ให้ผมเตรียมอะไรมาเลยโดน
โอเค จะว่ากูอ่อนว่างั้นเถอะ
เกิน
ว่าได้ว่าได้ยอม ได้ปลาแล้วนี่ กูยังไม่ได้นี่กูพูดอะไรได้วะ
เอาพี่เพิ่งรู้ตัวเหรอครับ
เออ ขิงเข้าไปขิงเข้าไปเดี๋ยวมึงเจอขา กำลังประกอบขาอยู่แป๊บนึง
เย้ยอมค่ะ
ไอเราก็นึกว่าปลาไซส์ใหญ่แม่งตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย ขอให้ได้ขอให้โดน
พี่เดินหนอนจริงเหรอพี่
พี่อยากได้ปลากับวิธีการนี้เว้ย ถ้ามันได้มันฟินมากเลยนะ
ไม้แรกไม่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าไอ้ตรงที่เขาใส่ไข่เมื่อกี้เขาไม่ได้ปลาช่อนเลย เราไปดูเขาเหรอ
ผมก็มาดูทุกครั้งแหละ เพราะผมก็เอาปลาไปกินนี่ไง
เขาได้ปลาอะไรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นปลาบอก ปลาสร้อย
อ๋อ ปลาสร้อย
ยังเงียบอยู่ครับไม้สามยังเงียบอยู่ ไม้สี่ไม้ห้านี่ต้องแบบ ต้องโดน นั่นไง
ไม่ใช่
นั่นไง ต้ม
แต่ปลาเหยื่อมันเยอะนะ ปลาช่อนก็น่าจะตัวใหญ่ก็น่าจะมีอ่ะ
หลุดครับไม่แดกครับ ตอนนี้กบเอียงแล้วครับสายสูดแล้วครับ ก็ได้ดิพี่
เขาขึ้นยังไงวะ
มันก็จะเสียงแบบ เหมือนมันกัดกบยางนี่แหละ แต่แค่เราใช้เสียงไง เอ้า
หายจ้อย
เฮ้ยยังวะ
เกี่ยวยังไงวะ
ว่าเดี๋ยวผมไม่ใช้กระดิ่งอีกแล้ว
วนมากระดี่แล้วเนี่ย
จริงๆเหรอเนี่ย เออเหยื่อไหนมันเล็กกินโคตรดีครับ หลังๆมาเงียบเชียบ
เฮ้ยพระอาทิตย์ยังเหลืออยู่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นกระดี่พี่ก็ได้ตัวแล้ว
พี่ก็เปลี่ยนดิ
ยังพี่ไม่อยากได้เร็วไง
<laughs> พูดขี้โม้อะครับ บอกไม่อยากได้เร็วตอนนี้ก็ชั่วโมงกว่านะ
เฮ้ยเราปล่อยให้เสือมันดีใจไปก่อน แล้วเราจะขย้ำมันที่หลังเว้ย
จริงหรอจริงหรอ วันนี้เอาคนนอกถิ่นมาเชียดครับผม
เขียดก็ร้องอยู่หลังกูเนี่ยแอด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 อยู่เนี่ย ไม่ได้การละ
จะว่าอย่างนั้นเลยพี่
<laughs>
เงียบกิ๊บ หรือว่าเรามาตกแบบ สายเกิน
หลอกกู มาเร็วกว่านี้ไม่ได้ ต้องหาจังหวะดีๆจะมาเนี่ยเมียจะด่า
ตอนไหนวันนี้
ปลาตัวเล็กกัดยาก เฮ้ย แต่เขาเลี้ยวได้นะปากมันก็เล็กกว่าเหยื่ออีกนะที่เคยได้ ถ้ามันจะกัดมันก็โดนเว้ย เอาเลยดิกบยางเลยดิ
เปลี่ยนอีกแล้วพี่
กบยางนี่กูจะตีขึ้นฝั่งไปเลย
เอาละครับเอาละครั เอาละครับ
นี่ก็ได้ปลา เสียงแม่งเพราะมาก ตกวัวแม่งดีไหมเนี่ย
ฮะ
ตกวัวดีไหม
ถ้าผมทำหลุดมีนับแต้มไหมล่ะ
ไม่นับดิหักอีกต่างหากทำปลาหลุด
อ้าว หักได้ไงอ่ะ
เอา ก็ทำปลาหลุดหักแต้มไง เอาไหมล่ะ
ไม่
อ้าว มันจะได้แบบท้าทายหน่อยจะได้ไม่วัด ทิ้งวัดขว้าง ปลาหลุดหักแต้มอย่างเงี้ย
ได้ดิได้ดิพี่
เนี่ยก่อนเดินไปมึงตีข้างๆนี่ก่อนสิ
โอ้
แบบนี้เลย ถ้ามีมันพุ่งออกมาแล้ว <laughs> ไม่หลบให้กูด้วย
มาแล้ว
ใช่
เจ้าของบ่อตัวจริง เขารู้จักผมอยู่
มึงเป็นใคร กูเป็นนักศึกษา ตรงนี้กัดเหรอ
เออเมื่อกี้กัดของผมพี่ไม่เห็นหรอ
เห็นพี่โดนกัดตรงโน้นทีนึง แต่ตรงนี้สวย น่าเดินหน่อยอีกแล้วแม่ง กูไม่มัดละวันหน้าก่อน เรียบร้อย ฟองขึ้นเลย